สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะวันนี้กสิมา เฮ็ดคลิปดูดวง สำหรับคนเกิดวันพุธในเดือนตุลาคม 2563 กะ ห่างหายไปโดนเนาะค่ะ กว่าสิได้กลับมาเฮ็ดคลิปต่ออีกนะคะ เฮามาเบิ่ง ไพ่ของเจ้าชะตานะคะคนเกิดวันพุธก็ได้ไพ่7ไม้กับ6ไม้ เจ้าชะตาคนเกิดวันพุธนี่เป็นคนขยันนะคะ จะสมัครงานใหม่หรือประมูลงานใหม่กะสิมีความสำเร็จรออยู่นะคะ เพราะว่ามีไพ่ความสำเร็จขึ้นมานะคะ ต่อไปการงาน การงานก็ได้7ดาบกับแฮงแมน ก็หมายความว่าการงานช่วงนี้ถ้าเป็นการงานเสี่ยงๆก็สิได้รับผลสำเร็จนะคะ ธุรกิจ สิ รุ่งสำหรับคนเกิดวันพุธก็ได้แก่ธุรกิจเกี่ยวกับ ของมือสองนะคะอย่างเช่นเสื้อผ้ามือสอง รับซื้อของเก่า นะคะ แต่ถ้าบ่แม่นธุรกิจเกี่ยวกับสินค้ามือสองหรือว่ารับซื้อของเก่านี่ ก็สิเป็นช่วงระยะเวลาที่ ถูกคู่แข่ง กลั่นแกล้งเนาะค่ะ เงินเดือนก็ สิบ่ได้เลื่อนขั้นนะคะ แล้วก็เป็น คล้ายๆกับว่า แป๊กเงินเดือนเนาะค่ะหรือบางทีนะคะหรือบางเทื่อกะ คนเกิดวันพุธที่บ่แม่นคนที่มีธุรกิจเกี่ยวกับสินค้ามือสองหรือว่า ขาย ซื้อขายของรีไซเคิลนี่กะ บางเทื่อก็สิอยู่ในภาวะตกงานเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการเงิน ด้านการเงินของคนเกิดวันพุธนะคะในเดือนตุลาคม 2563 นะคะ ก็ได้ไพ่เด็กเหรียญกับ10เหรียญนะคะก็หมายความว่าช่วงนี้ คนเกิดวันพุธมีสติปัญญาในการหาเงินคล่องนะคะ มีโชคมีลาภนะคะ10เหรียญขึ้นมามีโชคมีลาภมีเงินหมุนเวียนจำนวนมากหรือบางเทื่อกะ สิได้รับมรดกจากครอบครัวนะคะ เป็นช่วงที่ การเงินนี่บ่อึดบ่อยากเฟื่องฟูเนาะค่ะ ต่อไป ในด้านความรัก ก็ได้8ไม้กับคิงดาบก็หมายความว่านะคะ หมายความว่า ความฮัก กับคนฮักหรือคู่ครองก็สิมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ให้ระวังปัญหาความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆก็สิกลายเป็นเรื่องใหญ่ อย่าสู้นะคะ อย่าสุด เฮ็ดให้ คนฮักหรือคู่ครอง รู้ว่านะคะ ว่าเฮานี่บ่ซื่อสัตย์ ก็สิเป็นเรื่องนะคะทะเลาะ ก็สิเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นได้นะคะ ต่อไปสรุป ได้10ดาบกับ10ถ้วยนะคะ เจ้าของกิจการนะคะธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็สิไปได้รุ่ง ถึงแม้ว่าความรับผิดชอบมันสิหลายนะคะ แต่ว่าก็ ช่วงนี้ก็มีความสุขสมหวังในครอบครัวนะคะ แต่ว่าถึงสิสุขสมหวังในครอบครัวส่ำใดก็ขอให้ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังบ่ประมาทนะคะ หมั่นทำบุญเสริมดวงชะตา อย่าได้ขาดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนคลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะสวัสดีค่ะ